อ่าครับผมรังใหญ่เห็นแต่ไกลนะครับ วันนี้ก็มาดูการเจริญเติบโตนะครับ ดอกงิ้วก็เริ่ม เหลือประปรายแล้วนะครับ ผึ้งก็ใกล้ที่จะ เริ่มทำการปิดฝารวงนะครับ บางรังอาจจะมีปิดไปบ้างแล้วก่อนหน้านี้ที่ผมตีเนาะนะครับผม แต่เดี๋ยวลุ้นครับว่าต้นนี้เป็นไงนะครับ เดี๋ยวไปดู ว่า รังโตขึ้นแค่ไหน หัวน้ำโตขึ้นแค่ไหนใกล้ๆกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง หนุนรังใหญ่ นู่นตรงนู้นนะครับ ใต้ท้องกิ่งจะมีใหญ่อย่างเงี้ยเบิ่มๆสองรัง ก็อีกสองรังข้างบน หัวน้ำใช้ได้แล้วนะครับ ดอกงิ้วก็เริ่มร่วงแล้วนะครับ ผึ้งก็น่าจะเริ่มปิดฝารวงบ้างแล้วนะครับ เก็บเกสรดอกงิ้วกันน่าจะ เต็มที่หมดแล้วนะครับ อ่า ก็น่าจะทำการขึ้นเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับผมสะสมน้ำในรวงรังกันก็ใช้ได้แล้วนะครับรังใหญ่ มีรังเล็กมาติดใหม่ ก็ทั้งหมดเจ็ดรังนะครับต้นนี้เท่าปีที่แล้วนะครับ ไปดูใกล้ๆอีกทีครับอันนี้มุมเนี่ย เจ็ดรังนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าฝั่งนู้นอีกสองเป็นเจ็ดรังนะครับ ดูครับ มันมีคนจะมาลักอีกแล้วนะครับ แต่มันตีไปครึ่งต้นนะครับผม นี่ ตีตะปูไป คนแถวนี้แหละนะครับ ขนาดหมายไว้แล้วนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นผ้า ที่บนเขาไว้มาพันให้ปีที่แล้วนะครับผม นะ อันนี้ก็เป็นมุมใต้ต้นนะครับผม จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เริ่มหัวน้ำเริ่มใหญ่ขึ้นกันแล้วนะครับผม เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ เร็วๆนี้น่าจะได้ขึ้นแล้วครับ